สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธี backup หรือว่าสำรองรายชื่อใน iPhone ด้วยโปรแกรม 3utools ก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด หรือว่าล้างเครื่อง iPhone เราควรสำรองข้อมูลรายชื่อก่อนนะครับ วิธีการสำรองก็คือให้เปิดโปรแกรม 3utools จากนั้นเสียบสายชาร์จ iPhone เพื่อเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับคอมพิวเตอร์ รอสักครู่เมื่อ iPhone แสดงบนโปรแกรม 3utools แล้ว ให้เพื่อนๆคลิกที่เมนูการจัดการข้อมูล จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะแสดงรายชื่อใน iPhone ทั้งหมด ของผมจะมีอยู่ทั้งหมด 123 รายชื่อ วิธีการสำรองข้อมูลรายชื่อ ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่า Backup จากนั้นเลือกรูปแบบไฟล์ที่เราต้องการ Backup จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ตามตัวอย่างในคลิป รูปแบบแรกจะเป็นไฟล์แบบ 3U รูปแบบที่ 2 จะเป็นไฟล์แบบ vCard ส่วนรูปแบบที่ 3 จะเป็นไฟล์แบบ CSV ตามคลิปนะครับ ผมจะเลือกรูปแบบเป็น vCard นะครับ ให้เราคลิก Backup นะครับ เลือกรูปแบบไฟล์ เลือกที่จัดเก็บ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นกด Save รอโปรแกรมทำการ Backup รายชื่อสักครู่ ไฟล์รายชื่อก็จะถูกบันทึกตามที่อยู่ที่เราเลือกนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็คือการคืนค่าหรือว่าการกู้คืนรายชื่อ หลังจากที่เราได้ทำการรีเซ็ตลบข้อมูลหรือว่าล้างเครื่อง iPhone เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับผม ในหน้าการแสดงผล เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีรายชื่อแสดงอยู่ใน iPhone วิธีการคืนค่านะครับ หรือว่าการ รีสโตร์รายชื่อให้เพื่อนๆคลิกคืนข้อมูล เลือกไฟล์รายชื่อที่เราได้สำรองไว้ ในคลิปผมจัดเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ กดเลือก จากนั้นกด Open จะมีข้อความถามเราว่าเราต้องการเก็บรายชื่อต้นฉบับไว้หรือไม่เมื่อมีการ รีสโตร์รายชื่อ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกเก็บหรือว่าไม่เก็บก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเก็บนะครับ คลิกที่คำว่าเก็บ รอโปรแกรมทำการคืนค่าหรือว่า รีสโตร์รายชื่อสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วจะขึ้นคำว่า รีสโตร์รายชื่อสำเร็จ รายชื่อก็จะถูกเพิ่มเข้ามายัง iPhone ของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถสำรองข้อมูลอื่นๆใน iPhone ได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น สำรองประวัติการโทร โน้ต ข้อความ บุ๊กมาร์กนะครับ หรือว่าปฏิทิน วิธีทำเหมือนกับการสำรองข้อมูลรายชื่อนะครับ วิธีทำเหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ